สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิลฝ่ายการตลาดจาก CIMC ค่ะ
ทิปฝ่ายขายค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ทิพย์รถจอดเต็มไปหมดเลย
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวการใช้งานจากลูกค้าบริษัทมาสเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ว่าการใช้งานของ CIMC เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ อยู่กับพี่กรณ์บริษัทมาสเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะคะ
ครับผมอยู่ตำแหน่งซ่อมบำรุงครับผมก็ดูแลรถของมาสเตอร์ทั้งหมดเลย ทั้งรถพ่วงหัวทั้งหาง
ค่ะ ตอนนี้ของมาสเตอร์มีรถทั้งหมดกี่คันคะพี่
เฉพาะหัวนี้มีอยู่ 35 คัน แล้วก็หางเทรลเลอร์นี่มีอยู่ 80 หาง
แปดสิบหางเนาะ แล้วมีของ CIMC กี่หางคะพี่
CIMC ตอนนี้มีอยู่ 18 หางครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกใช้ CIMC คะ
CIMC เหรอครับ ผมว่ามันก็หนึ่งก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงก็สวยงามก็การดีไซน์ก็โอเคครับผม
ค่ะหาง CIMC นี่คือมาสเตอร์ค่ะ ใช้มากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เขาปีที่สองแล้วครับ
เข้าปีที่สองเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับผู้ใช้งานจริงนะคะ ก็คือจะเป็นพี่
ขอนชัยครับ
พี่ขวัญชัยเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ขวัญชัยเอ่อการใช้งานของหาง CIMC อะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีความประทับใจแบบไหนบ้างเอ่ย
ครับหาง CIMC น่ะ โอเคเลยครับ ระบบเบรกก็ดีวิ่งก็เบา วิ่งไหลดีด้วยครับ ผมว่าโอเคมากๆเยี่ยมเลย
ตั้งแต่วิ่งมาใช้งานก็คือ ประทับใจสุดๆก็คือเป็นเรื่องไหนคะ
วิ่งเบาแล้วก็ระบบเบรกดีครับ แล้วก็หางมันวิ่งเบาดี
ค่ะ
เบาหางวิ่งเบา มันไม่ดึงอ่ะ
ค่ะ
จะไหลดี ผมผมว่าประทับใจ
ก็คือเวลาเวลาวิ่งไปก็คือแบบมันไม่ดึงไม่ดึงหัวไว้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับมันมันมันไม่ดึงมันคือมันเบา มันตามกันบ่อย
ก็คือเวลาวิ่งก็คือไหลตามกันได้เลยใช่ไหม
เวลายกคันเร่งเวลายกคันเร่งรถมันก็จะไหลดี
ค่ะ
โอเคกว่ากว่าที่อื่นอยู่
ค่ะ
ตามที่ใช้มา
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์บริษัทมาสเตอร์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่ให้เกียรติเสียสละเวลา มาให้เรามารีวิวการใช้งานจริงจากผู้ใช้งานจริงนะคะมีโครงการเพิ่มหางไหมคะ
มีครับ ก็เร็วๆนี้จะมีเพิ่มอีกสี่
ใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้พี่ทิพย์ฟิลแล้วก็พี่ปอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย